พรญาติโยม สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน อันนี้อาตมาภาพพระครูวิริยะธรรมโชติ จะพาญาติโยมมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ สถานที่บ้านเกิดของอาตมา ได้เกิดอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ พาญาติโยมสร้างเสนาสนะ ในวัดสว่างโนนแคน มาทุกๆยุคสมัย บัดนี้อาตมาภาพ จัดงานปริวาสกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่านอายุ พรรษา72 พรรษา อาตมาภาพได้จัดงานปริวาสกรรมมา มาก 20 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็จึงได้ ให้ญาติโยมอยากจะเชิญโยมญาติโยมมา จัดปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่เข้าปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ แล้วก็เชิญชวนญาติโยม มา ทำบุญสุนทานกันอยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นบ้านเกิดของอาตมา อาตมาเกิดอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ เป็นเด็กก็ เข้าโรงเรียนอยู่ที่นี่สมัยก่อนนั้นเป็นวัดเนี่ยมีโรงเรียนแล้วก็ได้บวชเป็นสามเณร ก็อยู่ที่นี่ได้บวชพระก็อยู่ที่นี่ ตั้งแต่หลายสิบปีเข้ามาแล้วจนถึงอายุปัจจุบันนี้ก็75 ปีพรรษาก็55 พรรษา เพราะฉะนั้นก็จึงขอ ให้ญาติโยมนั้นได้ทราบกันเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่เกิดของอาตมาภาพ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ได้จัดงานเข้าปริวาสกรรม อย่างที่กล่าว เพราะฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกัน ทำบุญทำกุศลสร้างบารมี ด้วยกัน ใน ป่า สวนป่าธรรมโชติ ที่กำลังจะเปิดในวันที่ 5 ที่จะถึงนี้ ในนามของตำบลทับใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จึง ให้ขอให้ญาติโยมนั้นมาร่วมกัน แล้วก็ได้ ผลประโยชน์ในการจัดปฏิบัติธรรมก็คือสร้างความสามัคคีในหมู่ในคณะ ใน ชุมชนตำบลทับใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใน สำคัญในพระพุทธศาสนา ทำให้ญาติโยมนั้นสร้างความสามัคคีในหมู่ในคณะ ในชาวบ้านในตำบล ของทับใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นก็จึงใคร่ขอเจริญพรญาติโยมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน เพราะตอนนี้ก็ได้ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ8 ไร่ นะแล้วก็ได้ ขุด บ่อน้ำแสงอาทิตย์เพื่อลด ต้นไม้ปลูกกำลังต่อยอดขึ้นมาเพราะฉะนั้นจึงใคร่ขอเจริญพรญาติโยมใครประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินร่วมก็เจริญพร ไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ กุศล ที่ญาติโยมที่มาร่วมกัน ทำในครั้งนี้ ขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไอ้เงินทองไหลมาไหลมา เต็มบัญชีธนาคารของคนทุกคนทุกคนโยมทุกคนทุกคนด้วยเถิดเจริญพร